Gold Update ล่าสุด ราคาทองวันนี้ วันอังคารที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองวันนี้จะขยับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนกัน เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัย หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับราคาทอง สามารถฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาดูราคาทองวันนี้ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ มาเริ่มกันที่การวิเคราะห์ราคาทองวันนี้ ค่าเงินบาทวันนี้อยู่ที่ สามสิบจุดหนึ่งสองสอง บาท ส่วนราคาทองโลกหรือ Gold Spot จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสองจุดเก้าศูนย์ ส่วนข่าวที่เกี่ยวข้องกับราคาทอง Gold Spot ปรับตัวลดลงเนื่องจากได้รับแรงกดดันจากการแข่งค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐ การแยกตัวออกจากสหภาพยุโรปของประเทศอังกฤษหรือ เบร็กซิต ซึ่งยังไม่มีการทำข้อตกลงเป็นอีกปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำ ส่วนค่าเงินบาทอ่อนค่ากลับมาแตะที่ สามสิบ บาทอีกครั้ง เรามาต่อกันที่ราคาทองวันนี้ โดยประกาศครั้งที่หนึ่งของวัน ประกาศเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยราคาทองวันนี้เปิดตัวมาราคาปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนนะครับ โดยรับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบหก บาท แปดสิบ สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับ ส่วนราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละน้ำหนักราคาทองมีดังนี้นะครับ ราคาทองครึ่งสลึงเมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อยสิบสาม บาท ราคาทองหนึ่งสลึงเมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบห้า บาท ราคาทองสองสลึง หรือราคาทอง ห้าสิบ สตางค์ บวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองหนึ่งบาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาจะอยู่ที่ ส สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท ราคาทอง สอง บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท โดยค่ากำเนิดเฉลี่ย เราคิดคร่าวๆอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรทค่ากำเนิดที่มีค่าไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะทำการซื้อขายทอง ไม่ว่าจากร้านทองร้านไหนก็ตามนะครับ เราต้องสอบถามทางร้านก่อนว่า ทางร้านคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยนำค่ากำเนิดนั้น มาบวกกับราคาทอง แล้วเราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริง จากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ